อัปเดตสต็อกรถ SUV ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่ใหม่ล่าสุดกันเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ราคาถูกที่สุดนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกสวยๆ ให้กับพี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสีแดง สีขาวนะคะ หรือสีเทาดำนะคะ ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะ สต็อกของรถ SUV ห้า ที่นั่งสาย Honda หรือสาย Toyota ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งน้ำมันล้วนแล้วก็ในส่วนของตัวไฮบริดมาให้กับพี่ๆได้ดูด้วยนะคะ ใครที่มองหารถ SUV รถ PPV เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้ารับประกันในส่วนของเรื่องรถมือสองได้เลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้นะคะ มีเล่มทุกคันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เรื่องรถมือสองอยากออกรถนะคะ คุณลูกค้าคิดถึงบริษัทเพชรยนต์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าจดในส่วนของป้ายทะเบียนไว้กันเลยนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่ล่าสุดโฉมปัจจุบันนะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถสองระบบนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันแล้วก็ในส่วนของตัวไฮบริดมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบ central lock ออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลย ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซันรูฟให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พี่เอากุญแจมาแค่คันเดียว นะคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวนี้เป็นตัว เอส อี วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้เป็นเกียร์ถุงมาให้เรียบร้อย นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวควบคุมของตัวระบบซันรูฟมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือ กว้างขวางสามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ มีแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจรุ่นนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคะ มีไฟส่องสินค้าบางข้างมาให้ด้วยนะคะ ฝา ฝาท้ายมีมาให้ครบเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ ใช้ในส่วนของตัว Honda เอช อาร์ วี นะคะ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกลับไปเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลยตัวนี้ นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จอทัชสกรีนเกียร์ออโต้แอร์อนาล็อกได้เป็นเบาะผ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับตัวนี้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง มาให้ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนห้านะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ แล้วก็ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางสามารถพับเบาะลงไปได้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรถครอบครัวผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน แนะนำไปคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจรีบโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ คันนี้ปรับราคาลงมาพิเศษเลยนะคะ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เจ็ด ที่นั่งปี สองพัน สิบแปด นะคะ คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนสี่นะ ตัวนี้ได้เป็นภายในนะคะ ใส่เครื่องเล่ ซี ดี Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้ นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้แน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของ ผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายติดแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ Honda ซี อาร์ วี ของเราคือเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถพับเบาะได้ ไฟส่องสินค้าด้านข้างมีมาให้ติดแอร์รอบคันมาให้เรียบร้อยนะคะ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี นะคะ เจ็ดที่นั่งปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ มาดูต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เลขไมล์แสนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวไมล์เชนมาให้นะคะ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี นะคะ เจ็ดที่นั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาให้ปีเดียวกันสีเดียวกันแตกต่างกันที่เลขไมล์แค่นั้นเอง นะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ภายในเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้หน้าจอเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอน นะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะ พื้นที่คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออปชั่นครบนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ สีเทาดำคันนี้ปรับราคาลงมารถปี ยี่สิบเอ็ด แปดแสนห้าหมื่น แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้เป็นสีเทาดำ นะคะ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ตัว Minor Change นะคะ สีเทาดำโครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียว ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะ ออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน สำหรับตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องคือสวยมาก นะสำหรับคันนี้นะ สำหรับตัวนี้นะคะ Honda ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ผ่อน เก้าพัน นะคะ ตัวนี้ผ่อน เก้าพัน นะคะ ห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสี ขาวมุก ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกระจังหน้าสีเดียวกับรถตัวรถไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆ มาให้แบบนี้เลย นะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆ ภายในเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้ามาให้หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มือจับติดอยู่ตรงด้านข้างอย่างนี้มาให้ นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้ภายในได้เป็นสีดำสามารถพับเบาะลงได้แล้วก็มีออปชันที่เยอะ นะคะสำหรับคันนี้มีให้เลือกสองคันมีสีขาวแล้วก็สีแดงอีกหนึ่งคันเลยนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยคันนี้นะคะ ลูกค้า Honda ซี อาร์ วี Honda ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เป็นน้องสีแดง ใครถูกโฉลกกับสีแดงคือได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคัน นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยเข็บสีเทานะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์อยู่แสนสองนะคะ เรามีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลย นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอน สีแดงสวยๆแบบนี้รถประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวอีกด้วยนะคะ Honda ซี แอล Honda ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ ได้ไปในส่วนของอ่ายางกูดเยียร์ก็ได้มาให้ล้อแม็กสีดำได้มาให้ครบๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้สีดำสวยๆ ให้เลยนะคะ สีดำคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Smart นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวโครเมียมสวยๆ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ล้อแม็ก เดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ได้เป็นยาง Dunlop มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ออกห้างป้ายแดงประมาณล้านต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ได้เป็นน้องสีดำสวยๆมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในเบาะหนังดำแล้วก็ตัวรถจะได้เป็นสีดำมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ นะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ คันสุดท้ายเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะคะสำหรับตัวนี้นะ ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลย ไฟหน้าของเขาโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวนี้ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกับจอกลางให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ปุ่ม push start นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับพรมสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้ทั้งสองด้านมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ต้นๆนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังอีก สอง จุดนะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เช่นเดียวกันนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ก็ไม่เคยขยับออกจากที่มาเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับคันนี้นะ อ่า นี่ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะ อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยสนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าติดต่อสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายและเหมาออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองตรวจสอบได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ